<coughs> และนี่ก็คืออาจารย์แดงกีตาร์ศาสดาผู้สอนธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ และวันนี้ขอเชิญพบกับมหากาพย์อาจารย์แดงกีตาร์ <coughs> เพื่อนๆครับ เพื่อนๆเคยสุ่มผลแล้วมันเกลือไหมครับ ส่วนผม ก็เคย <laughs> แต่ว่าวันนี้นะครับ เราจะมาลองใช้ 10 เทคนิคในการสุ่มผลโดยอาจารย์แดงกีตาร์เจ้าเก่าเองครับ จะเกลือไม่เกลือก็ไปดูกันเลย รับรองไม่เกลือน่า เทคนิคที่ 1 วิ่งรอบ NPC 6 รอบ คนอื่นวิ่ง 5 แต่อาจารย์วิ่ง 6 เฮ้ย เทคนิคนี้ก็คือเราก็ต้องทำการวิ่งนะครับ รอบ NPC ที่ทำการสุ่มผล 6 ครั้ง 1 2นี่ติด 3 4 5 แล้วก็ 6แล้วทำการสุ่มผลดูนะ อาจารย์จะได้ผลอะไรกันเนี่ย ไม่เกลือ ไม่โอ้โหท่านผู้ชมไม่เกลือ ผล Buddha ผลพระพุทธเจ้าผลพระนั่นเอง ไม่เกลือเทคนิคนี้ใช้ได้ผ่าน เทคนิคที่ 2 กระตุกจิต กระชากใจ เทคนิคนี้นะครับ เราต้องพิมพ์คำว่าธรรมะกระตุกจิตกระชากใจแบบนี้นี่นะครับท่านผู้ชมก็คือเราทำการแสดงธรรมะให้กับ NPC แล้ว NPC ก็จะให้ผลดีๆกับเราไม่เชื่อดูนะครับ ว่าเรานั้นจะได้ผลอะไรโอ้ยผลพระอีกแล้วท่านผู้ชมนี่ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจก็ต้องได้ผลพระสินะ เทคนิคนี้ถือว่าผ่านครับท่านผู้ชมครับ เทคนิคที่ 3 ตบ NPC แม่งทุก skill เลย ท่านผู้ชมครับ เทคนิคนี้ก็ไม่ยากเลยนะครับ แล้วก็ใช้ผลอะไรก็ได้ครับ ที่มันยิงได้ก็หันหน้าไปหา NPC แล้วก็กระทืบมันครับ คือยิงใส่มันแม่งทุก skill skill Z skill X จะ skill C หรือ skill V นี่ skill เสียดาย skill F มันทำอะไรไม่ได้ไม่ใช่ skill โจมตีก็ชนหน่อยละกันอ่ะ <laughs> ดูซิว่าเราจะได้ผลอะไรครับท่านผู้ชมมันจะผลระยำหรือเปล่านี่ลองดูโอ้โหย <laughs> ใช้ผลแสงกระทืบแต่ว่าได้ผลความมืดว่ะท่านผู้ชมก็เอาเรื่องอยู่นะ ก็คือถือว่าไม่เกลือนะครับ เทคนิคที่ 4 ยิง 5 วิ่ง 5ไอเทคนิคนี้มันก็โคตรง่ายเลยนะท่านผู้เจริญแล้วก็แค่เอาปืนอะไรก็ได้ออกมานะครับ อย่างผมเนี่ยใช้คาบูชานะครับ ยิงไปที่ NPC 5 นัด 2 3 4 5คุยครบหรือยังครบแล้วอ่ะแล้วก็วิ่งรอบอีก 5 ครั้ง 1 2 3 4 5 แล้วก็ทำการสุ่มผลเลย ดูซิว่าจะได้ผลอะไร ผลอะไรเนาะผลอะไรเนาะโอ้โห ผลไฟก็ถือว่าใช้ได้นะ กลางๆไม่เกลือก็แล้วกันนะอ่ะ เทคนิคที่ 5 เหยียบหัวแม่งเลย ไอเทคนิคนี้นะครับเราก็ทำการไปยืนบนหัว <laughs> NPC แบบนี้ครับ เหยียบหัวแม่งแบบนี้ท่านผู้ชมแล้วก็ทำการ คลิกนะครับสุ่มผลนะครับดูซิว่าเราทำตัวระยำแบบนี้นะเราจะได้ผลอะไรลองดูโอ้โห เกลือจริงๆด้วยผลสปินนะครับก็คือ เขาเรียกว่าผลอะไรผลกังหันนั่นเอง รอบนี้ถือว่าเกลือครับท่านผู้ชมครับ เทคนิคที่ 6 แต่งตัวให้รวยอ่ะดูสิครับท่านผู้ชมครับเราแต่งตัวเป็นคนรวยครับก็คือนี่มีหมวกของ <laughs> ต้องตีแอดมินนะครับถึงจะได้โอ้มีดาบโยรุด้วย ไม่พอ accessory ทั้งตัวเราเป็น accessory ที่เติมมาเกือบเอ้ยไม่ใช่เกือบสิทุกอย่างเลยก็แล้วกันนะยกเว้นหมวกแอดมินนะเราต้องไปตบแอดมินถึงจะได้อ่ะยืนหัวเหมือนเดิมแล้วก็ จะยืนหรือไม่ยืนก็ได้ทำการสุ่มผลดูสิจะได้ผลอะไรโอ้โหผลเพชร ท่านผู้ชมคนรวยนี่ก็ต้องได้ผลเพชรแบบนี้ถือว่าเกลือ <laughs> ถึงจะเป็นผลเพชรแต่ถือว่าเป็นผลเกลือไม่ผ่านครับเทคนิคนี้ เทคนิคที่ 7 ขับเรือมาสุ่ม ในเทคนิคนี้นะครับเราจะใช้เรืออะไรก็ได้นะครับแต่อาจารย์แดงเติมมานะครับก็ขอใช้เรือของ S มัตคีนะครับก็คือขึ้นเรือนะครับหรือว่าขี่เรือนะครับไปสุ่มผลนะครับจะไปเกาะไหนก็ได้นะครับไปโลก1โลก2ก็ได้นะครับที่มี NPC สุ่มผลก็สุ่มได้หมดแหละนะครับลองดูว่าเราจะได้ผลไม้อะไรนะครับ หลังจากที่เราเดินทางมาถึงนะครับไม่รีรอช้านะครับก็คือก็ตรงไปที่ NPC ไว้เลยก็ทำการสุ่มแบบปกติดูซิจะเกลือไหมดูว่าอาจารย์จะเกลือไหมโอ้โห ก็คือโอ้ก็ใช้ได้อยู่นะท่านผู้ชมนะนี่อวดซะหน่อยนี่ผลแสงครับก็คือถือว่าไม่เกลือละกันผ่าน เทคนิคที่ 8 ความว่องไวในเทคนิคนี้นะครับก็ไม่ยากครับก็คือใช้ skill นะครับว่องไวนะครับก็เดินทางไปสุ่มแบบง่ายๆนะครับดูซิการว่องไวจะผลจะเป็นยังไงว่องไวหรือเปล่า <laughs> ผลเม่นผลเข็มผลหนามถือว่าเทคนิคนี้ไม่ผ่านท่านผู้ชม <laughs> โคตรเกลือ เทคนิคที่ 9 ด่าแม่งเลย ในเทคนิคนี้นะครับก็ง่ายๆนะครับโดยทำการเดินไปหา NPC นะครับแล้วก็ <laughs> เป็นเกรียนคีย์บอร์ดนั่นเองครับพิมพ์ด่าแม่งเลยครับท่านผู้ชมจะพิมพ์ด่าว่าอะไรก็ได้แต่อาจารย์แดงต้องด่ามันเป็นสัตว์นะครับนี่คำนี้เลยครับท่านผู้ชม <laughs> ไอ้ควายเอ้ยแล้วทำการสุ่มครับด่ามันเรียบร้อยทำการสุ่มดูซิมันจะให้ผลอะไรเราด่าไปแบบนั้นแล้วจะเกลือหรือเปล่าโอ้โห <laughs> ผลนก <laughs> นกจริงๆเลยท่านผู้ชม ถือว่าผลนี้เกลือก็แล้วกันไม่ผ่าน เทคนิคที่ 10 ตบคนแล้วสุ่ม ไอในเทคนิคนี้นะครับ เราก็ต้องทำการครับหาคนนะครับ กระทืบนะครับให้มันแตกนะครับ อย่างเช่นผู้เล่นใหม่แบบนี้นี่ เราก็ทำการยิงมันแบบโง่ๆครับดูซิว่ามันจะทำอะไรเราไหม <laughs> คนดีซะด้วย <laughs> ปล่อยให้เรายิงฟรีนี่ เอาไปกินซะนี่ตายซะไอ้ลิงนี่ก็น่ารำคาญจริงๆเลยไม่ ตายซะ <laughs> นี่เรียบร้อยครับ แล้วก็ทำการไปตบอีกหลายๆคนนะครับ โดยเฉพาะผู้เล่นใหม่นะครับ เพราะผู้เล่นเก่าๆอาจารย์สู้ไม่ได้ ท่านผู้ชมผมทำการวิ่งวนไปวนมาสักพักนะครับ ในสุดก็เจอ 2 ผู้เล่นหน้าใหม่ ตบแม่ง <laughs> ตบแม่ง <laughs> 3 ศพเห็นไหม ศพแรกผ่านไปศพ2ศพ3ค่อยๆผ่านไป <laughs> แล้วเราก็ทำการสุ่มนะครับ ดูซิจะได้ผลอะไรนะครับ ตบเป็นศพมันหลายศพละมา ดูซิว่าจะได้ผลอะไรกัน มา โอ้โห <laughs> เป็นไปได้ท่านผู้ชม อาจารย์ทำการตบคนมา 3 คนนะครับ <laughs> NPC เขาเลยให้ผลวิญญาณอาจารย์มานั่นเองครับ ก็ถือว่าโคตรคุ้มครับ สำหรับผลนี้ผ่านครับท่านผู้ชม เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 10 เทคนิคในการสุ่มผลโดยอาจารย์แดงกีตาร์นะครับ ใครจะลองนำสูตรของอาจารย์ไปใช้ก็ได้นะครับ แต่อาจารย์ไม่รับประกันนะ เพราะอาจารย์มั่วคิดขึ้นมาเองนะครับ หากท่านผู้เจริญทั้งหลายนะครับนำสูตรเทคนิคอาจารย์ไปใช้นะครับ ได้ผลอะไรก็มาเม้นบอกอาจารย์ด้วยนะจ๊ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย